เกิดอะไรขึ้น
มีคนแฮ็กเข้ามาในระบบความปลอดภัยของเราครับ
ทำไมเราไม่รู้ ฮะ
มันแฮ็กเข้ามาเมนบอร์ดโดยตรง เลยไม่ผ่าน firewall ของเรานะคะ
ส่วนไหน เช็คด่วนเลย
ได้ค่ะ
เรียบร้อย ฉันจัดการเรียบร้อยแล้วรีบไปเปิดเซฟ เดี๋ยวจะไปช่วยออกมา
เป็นไงบ้าง
ไอ้ตีนายมาทำไมอะ
เอ้า ก็อยู่คนเดียวแล้วมันเหงาอะ
หมวยเล็กดูต้นทางอยู่ เตรียมเข้าแผนนี้
เรียบร้อย
เหตุผลนี้ใช่ไหม ที่คุณเข้ามาในนี้
คุณพ่อฉันฝากมาเอาของของท่าน
สิตา ทางนี้เรียบร้อยแล้ว เปิดประตูให้ที
ถึงตาลุงแล้ว รีบไปที่ห้องนิรภัย นี่ม่านตากับลายนิ้วมือของธนินสำหรับเปิดเข้าห้องเลเซอร์
แล้วฉันจะเข้าห้องเลเซอร์ได้ไง
ไปให้ถึงแล้วฉันจะเปิดให้
ฉันมาถึงหน้าประตูแล้ว
รอสักครู่ เรียบร้อย
ขอบใจมาก
มีคนแฮ็กเข้าระบบค่ะ
หลีกไป
ฉันอยู่หน้าประตูนี้แล้วภายแล้ว เอาไงว่ามา
ลุงหมุนรหัสตามที่ผมบอกนะ
ได้ ได้ไหม
ได้มาลุง
ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปเถอะ ตามฉันมา
พวกนั้นนี่ ฉุกเฉิน รีบแจ้งไปว่ามีคนบุกรุกห้องนิรภัย ให้ปิดกั้นทางเข้าออกทุกชั้น
รับทราบค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ